สวัสดีครับ Nano oK นะจ๊ะ มาเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเจ้ามิตซูนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนาะ ก็ไม่ได้ใช้3อาทิตย์แล้วจะว่าจะเข้าไปสตาร์ทเขาไว้ซะหน่อยนะครับ ไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับ ตั้งแต่ขาเจ็บมาก็2อาทิตย์กว่า3อาทิตย์แล้วไม่รู้จะติดหรือเปล่า นะครับ ก็ว่าเดี๋ยว จะเข้าไปดูหน่อยนะ เดี๋ยวพา FC ไปดูด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็เปลี่ยนล้อไปอีกชุดนึงแล้วนะ ล้อไปอีกชุดหนึ่งก็ เป็นล้อเวลนะครับ ตอนนี้นะครับ จากเมื่อก่อนเป็น TE37 นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นล้อเวลนะครับ แต่ผมจอดไว้อีกบ้านหนึ่งนะครับ ก็เจ้าแคมรี่ก็เอาไว้ใช้งานก่อนนะครับ ตอนนี้ นี่ครับต้องใช้เจ้าเวฟนะครับ นู่นมิตซูคันนู้นนี่ก็คันลักอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ยังคิดอยู่นะครับ ว่าจะเก็บไว้ทำเดิมหรือยังไง มาเดี๋ยวไปดูเจ้ามิตซูคู่ใจผมเลยดีกว่า ไปครับ นี่ครับ ขาเจ็บจริงๆนะมันเนี่ยมันตึงอย่างเงี้ยมัน ทำอะไรไม่ได้นะครับ มันต้องยาวเหยียดยาวไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าขับรถจะขับท่าไหนนะแต่ก็เดี๋ยวจะฝืนเดี๋ยวแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวให้ครบอาทิตย์นี้กับอาทิตย์นึงก่อนนะเดี๋ยวผมจะฝืนละ มาใกล้ถึงแล้วหรือจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย จอดหลบอยู่นี่นะครับ3อาทิตย์แล้วนะ ก็ จอดไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับ นี่ตอนนี้เป็นล้อเวลแล้ว นะ แต่จริงๆใจผมยังชอบ TE37 มากกว่านะแต่ล้อขายรับประทานไปแล้ว นะครับ ก็ ตอนนี้ยังไงก็ต้องเป็นเวล <laughs> แล้วล้อหลังมันจะยื่นนิดๆด้วยนะ ยื่นไหม ก็ไม่ยื่นเท่าไหร่นะนิดหน่อย พอให้ได้ก้มแก้มนะครับ นี่ก็คลักเลย นะครับ ก็สงสารรถนะครับเพราะรถเราขี่ไม่เคยขี่อยู่แล้วมันขี่ไม่ได้นะครับ ขาเจ็บก็ พูดง่ายๆ ก็ต้องไอ้นี่กันไป นะแต่เขาก็มีทรงของเขานะก็ยังถือว่าหล่ออยู่นะครับ กับล้อชุดนี้ เนี่ย เป็นไง นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ว่ากันไปนุ้ยดูเกียร์ด้วย อ้าวติดอยู่นะ มันติดอยู่ เปิดเครื่องเลยนะ เปิดเลยเปิดตรงนี้เลย เดี๋ยวว่าจะสตาร์ทเครื่องไว้สักพักหนึ่งนะครับ เครื่องเขาก็ยังถือว่าไม่รู้นะรถผมสตาร์ทง่ายนะ เครื่องเดียวมันก็ติดแล้ว รถตัวเองนี่คลักเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถซื้อมาขายนี่ล้างกันซะเอี่ยมเลยนะครับก็แบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกรถผมคันนี้ก็ได้เดิมนะ คันนงคันหน้าไม่แพ้อ่ะ ก็นี่แหละมันเลยกลายเป็นว่ากำลังจะสองจิตสองใจนะครับว่าจะเก็บคันนู้นไว้อีกคันหนึ่งไหมนะครับ เพราะว่า ด้วยที่ว่านะ คันนี้มันออกทรงซิ่งๆไปแล้วนะครับ ออกทรงซิ่งๆไปแล้ว นะครับแววเขาออกไปทางซิ่งแล้วนะครับผมใส่ล้อโหลดลงมาแล้วนะครับ ก็ ถามผมส่วนตัว ผมก็อยากได้คันนั้นเก็บไว้อีกคันหนึ่งนะครับอยากได้คันนั้นเก็บไว้อีกคันหนึ่ง เอาไว้ทำแบบขี่แบบเดิมๆอ่ะเพราะไอ้คันนี้มันก็จะออกแบบ ด้วยความว่าล้อเขาใหญ่นะครับมันจะกระด้างกระด้างหน่อยนะครับแต่ผมก็ยังรักเขาอยู่เนาะ นี่ รถผมก็จะประมาณนี้รถหากินเนี่ยมันก็รกๆหน่อยอ่ะ เนี่ยอุปกรณ์ การหากินเพียบ นะครับ เต็มเครื่องนะครับ ล้อนี่มันต้อง แหมมันแล้วแต่คนชอบเลยนะ ไม่รู้ใครชอบล้อแบบนี้หรือเปล่าผมก็ลองมาใส่ดูทีแรกมองมันก็แบบ ก็ยังขัดตาอยู่นะ ยังแบบยังไม่ชอบทีเดียวนะครับ แต่เบอร์ล้อนั้นขายกินไปแล้วก็เอ้า มีคนมาขอซื้อไปแล้วนะครับก็ต้องใส่ล้อนี้แล้วล่ะถ้าจะซิ่งนะ หรือไม่ซิ่งผมอาจจะมีล้อเดิมผมมีล้อของมันอีกนะ เนี่ยล้อเขาก็ผมเตรียมไว้อีกอันนี้จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นล้อแบบยุคของเขาเลยตรงยุคนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผม ถ้าผมน่าผมจะมาใส่นะครับก็คือตรงยุคเขา นะครับแล้วก็มีนี่อีกชุดหนึ่งที่ซื้อไว้ นะครับผมมีอีกหลายชุดแหละแต่ว่าผมสำรองคันนี้ไว้3ชุดนะครับไก่รถSTRADAผมนะครับถ้าเผื่อผมไม่ชอบผมเบื่อปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยนเป็นล้อตายเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำทรงให้ดูนะครับว่าเนี่ยมันเข้าไม่ได้เนี่ย เข้ามานั่งอันนี้เฟือกก็ติดแล้ว นะครับเนี่ยก็เลยว่าถ้าไปเจอรถเกียร์ธรรมดาผมขับไม่ได้ก็ต้องยอมหยุดนะครับ นะครับ รถเก่านะครับ แต่น้ำมันผมเต็มถังตลอดนะ เดี๋ยวนี้เป็นโรคจิต พอปล่อยน้ำมันเนี่ย ลงมาเกสุดๆพอเติมที2,000 กว่าไม่ไหวครับ เรื่องของเรื่องครับ ผมก็เลยว่าเติมแม่ง เวลามันครึ่งถังคราวนี้ก็เติมแล้ว1,000 กว่าบาท1,000อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยรถผมก็แนวๆเนี้ยครับ วิทยุก็มีฟังอะไรประมาณนี้นะรักเขานะ ผมก็บอกบางทีไม่อยากขายไอ้คันนี้ ก็เลยจะเอาคันนู้นมาทำเดิมซะนะครับ ก็ลองกำลังคิดอยู่นะครับ ว่าทำไม่ทำดีเนาะ นะครับ แต่คิดว่าผมถ้ามันเนี่ยมันไม่มีที่เก็บบ้านผมคันนี้มันก็เก็บรถได้คันเดียวนะครับ ที่ไม่โดนแดดโดนฝนหน่อยมันก็ยังพอทนนะครับ คันนี้ไอ้คันนู้นนะมันอีกคันหนึ่งไปจอดตากแดดตากลมมากๆมันก็ไม่ไหวนะครับ มันสงสารรถอะบอกตรงนะครับ นะวันนี้ก็ มาให้หายคิดถึงนะครับ เพราะว่า มันอยู่กันไม่ไกลหรอกนะครับ บ้านผมนี่อยู่ เถิบออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้บ้านแม่ผมนะครับ ก็ เอามาจอดไว้ตรงนี้ บางทีไม่เห็นมันหลายๆวันนะครับ มันก็คิดถึงนะครับไอ้รถที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะครับ หากินกับเขาอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ลืมไปแล้วมันตกเกือบ3 อาทิตย์แล้วนะผมว่ามาจอดไว้นะครับ ทรงเขาก็ตอนนี้ประมาณนี้นะครับ กับล้อเวลนะครับ แต่จริงๆถามผมนะผมยังขัดใจอยู่นะยัง แบบ ยังไม่ชอบอะนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ขาหายเจ็บก่อน นะครับ เดี๋ยวอาจจะไปเปลี่ยนเป็นล้อยุคเก่าตรงยุคเขานะครับซิ่งซิ่งแต่ซิ่งตรงยุค อะไรประมาณนี้เพราะโปรเจกต์ผมแม่งเยอะบางทีแบบว่าไม่ถูกใจเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนนะ แต่ล้อชุดนี้แม่งถ้าซื้อใหม่พร้อมยางใหม่อย่างนี้ก็ประมาณ20,000ได้นะ20,000 20,000นิดๆเนี่ย ล้อมันสวยแต่ผมมองว่ามันล้ำไปไง มันล้ำหรือเปล่าผมไม่รู้ก็เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับช่วยๆกันดู นะครับว่า มันสวยไหมนะครับ ก็ส่วนตัวผมว่า ITE 37ชุดเก่าอะนะครับ ที่เป็นสีบอลอะ สวยกว่านะครับ ใส่แล้วมันดูเรียบร้อยดูแบบทรงแบบ ทรงไม่หวือหวาเกินไปนะครับไอ้คันนี้มันเหมือนกับว่าพอใส่เข้าไปปุ๊บมันดูทึมๆไปหน่อยนะครับ ดูแบบ ทึมๆไปหน่อย แต่ว่ามันก็ดุนะมันก็ออกเดี๋ยวมันยังไม่เข้าตาผมเปลี่ยนได้ประมาณก่อนที่ขาผมจะเจ็บอะผมเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับ เปลี่ยนมาแล้วแบบ เอามาใส่เล่นนะครับ เอามาใส่เล่นนะครับ บางทีวันนี้ก็พอดีพอถามแฟนผมว่ารถมันได้สตาร์ทมั้งมาวะ ก็ไอ้คันที่จอดอยู่หน้าบ้านไอ้คันนั้นเดิมๆนะไอ้คันตาลึกก็ยังได้สตาร์ทมั่งเพราะมันอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับ ไอ้ผมขาเจ็บผมก็เดินมากไม่ได้เนาะก็พอดีถามเขาพอดีเขาจะเข้ามานี่พอดี ก็เลยว่ามาสตาร์ทมันหน่อยคิดถึงด้วยแหละนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ พากันมาชมด้วยนะครับพาเพื่อนๆ FC มาชมด้วยนะครับเดี๋ยวหาว่าผมขายแดกไปแล้วไอ้รถคันนี้ไม่ขายนะครับผมบอกตรงคันนี้มีคนมาขอซื้อผมหลายคนแล้ว หลายคนมากที่เข้ามาขอซื้อผมนะครับจะว่าชอบทะเบียนมันหรือว่า ทรงรถมันอะไรหลายๆอย่างผมขี่ไปไหนมีแต่คนขอซื้อผมนะครับขอซื้อผมหลายคนแล้วแต่ผมไม่ได้ขายให้นะครับเพราะว่า เขาอยู่กับผมมานานหาเงินให้ผมมาก็พอสมควรนะครับ ถึงรถมันจะเก่าแต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าไปขายมันเลย หารถมาจอดคู่กับมันดีกว่าต่อว่าให้วันหนึ่งผมมีไททันใหม่ป้ายแดง ผมว่าผมก็เอามาจอดคู่เขาเนี่ยแหละนะครับตอนนี้ความคิดผมคือผมจะไปใส่เทอร์โบนะ คือผมก็จะ ตอนแรกว่าจะแล้วนะครับ คือ คิดว่ามันเสี้ยนอยู่หลายทีแล้วนะครับเพราะผมเคย ขี่รถเทอร์โบเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้วผมเคยเล่นกับมันอยู่แล้วแต่คราวนี้ที่เรื่องของเรื่องผม ไม่อยากไปยุ่งกับเครื่องมันไง เครื่องมันยังถือว่าได้อยู่ ในสภาพที่เดิมๆแบบนี้แหละไม่ได้แต่งอะไรนะแล้วผมขี่รถไม่เร็วนะครับก็ประมาณ 80 100อยู่ประมาณนี้ได้รีบๆเลย120นะครับประมาณนี้ มันยังวิ่งได้อยู่แล้วก็ตอบสนองผมได้อยู่ผมก็เลยว่าเดี๋ยวก่อนแต่เทอร์โบเนี่ยเวลา มันจะช่วยตรงที่ว่า เวลาใส่ล้อใหญ่อย่างเงี้ยขอบ18เนี่ยมันก็จะหนักหน่อยนะครับถ้ามีโบมันก็จะออกตัวแล้วมันไปง่ายนะครับมันเบากว่านะครับแต่ว่ากินน้ำมันมันกินมากกว่าเพราะว่ามันไม่ได้โบเดิมผมใส่ผมว่าน่าจะใส่ โบแต่งนะครับ ก็อันนั้นเดี๋ยวไว้กันไว้ว่ากันอีก ข้างหน้านะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ดีกว่านะครับพามาดูเจ้า STRADA นะครับที่เขาเรียกผมเรียกพี่ STRADA ดีกว่า นะครับก็ที่ผมใช้หากินใช้อะไรก็คันนี้ยังอยู่นะไม่ได้เดี๋ยวบอกว่า เพื่อนเพื่อน FC หาว่าขายไปแล้วไม่เห็นมันเลยนะครับก็ใช้อยู่ประจำแต่ช่วงนี้นะครับเนี่ยเจ็บขา ใส่เฝือกเมื่อกี้ผมลองเข้าไปนั่งแล้วไม่ได้นะครับเข้าไปปุ๊บมันยันเลยขามันเข้าไปยันเลยนะครับ ก็ต้องยอมเขานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ นะเก็บเอางี้มาฝากกันนะครับก็ไม่มีคลิปอะไร นะครับช่วงนี้ก็ออกไปหารถไม่ได้นะครับ ก็จะมีแต่รถเก็บมาฝากเนาะจะมีแต่รถเก็บมาฝากก็ดูๆกันไปก่อนนะครับ ก็ส่วนใครที่คิดถึงกันก็รอแป๊บหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะรอก่อน นะครับผมช่วงนี้บอกตรงเนี่ยถ้ามันขับรถได้ผมไม่นี่เลยนะครับผมเป็นคนที่ว่า ผมเป็นคนหากินอะนะผมไม่ค่อยอยู่กับที่อยู่แล้ว เวลามันทำอะไรไม่ได้ยิ่งหงุดหงิดใหญ่นะครับแล้วช่วงนี้มันต้องยอมจริงๆคือเนี่ยผมต้องขาแหย่เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย แม่งก็แบบ มันติดแล้วแต่ผมยังไม่ได้มาลองนะผมยังคิดว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาสตาร์ทอุ่นเครื่องเขาหน่อยเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาลองเลยนะครับก็มาลองแล้วแหย่เข้าไปปุ๊บ ติดนะครับมันติดจริงๆแล้วก็แต่เดี๋ยวออโต้ผมจะลองเข้าไปดูว่าจะขับได้ไหมนะครับถ้าเผื่อมันพอขับได้เนี่ยก็จะต้องออกไป อย่างที่ผมบอกก็อย่างที่ผมวางแผนนะครับก็ เดี๋ยวจะออกไป ไป หาวัตถุดิบกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยขายผ่านมือไปบ้างอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ให้ทำรถคงทำไม่ได้เพราะมันติดเฟือกอยู่แล้วเฟือกพวกนี้มันโดนน้ำไม่ได้นะครับก็เอางี้ให้หายคิดถึงกันก่อนนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปก่อนนะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ เพราะว่าแม่งแบบนะก็อย่างที่บอกผมแม่งคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตแม่งสู้กลับนะครับก็ต้องยอมรับสภาพกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะสวัสดีจ้า